นี่จอยขายกระเป๋าหลุยได้นะคะ เดี๋ยวจะต้องออกไปส่ง เพราะว่าลูกค้าที่ซื้อเนี่ยเขาอยู่ไม่ไกลจากบ้านจอยเขาต้องขับรถมาเอานะ ก็ประมาณสัก สี่สิบ หรือ ห้าสิบ นาทีนะคะ เขาอยู่นิวแฮมเชียร์ปกติแล้วนิวแฮมเชียร์น่ะไม่ต้องเสียภาษีนะคะ แต่ว่าเขาบอกว่าเขาอยากได้กระเป๋าเร็วๆนะคะ เป็นของขวัญวันคริสต์มาสของเขานั่นเองเขาก็เลยจะขับรถมาเอานะคะ ราคาต่อรองกันเยอะมาก แต่ว่าจอยก็ขายให้ในราคาถูกนะคะ เพราะว่าจอยตั้งใจอยากจะขายจริงๆอ่ะจะซื้อมาใช้ แต่ว่าพอดีอ่ะเออฝากฝากไว้ที่เพื่อนนะคะ แล้วจอยไม่รู้ว่าเออคนที่เขาส่งของมาเขา wrap bubble พลาสติกที่กระเป๋ามาแล้วในห้องเพื่อนเนี่ยเอออาจจะร้อนนะคะ เพราะว่าเมืองไทยเราร้อนเนาะพออากาศร้อนเนี่ย ตัว ตัวยาแนวอะค่ะละลายละลายแล้วก็เหนียวตอนแรกเนี่ยพอจอยได้กระเป๋าปุ๊บเศร้าเลยเศร้าทันทีเลยนะคะ แล้วก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือจะส่งไปซ่อมแซมซ่อมแซมยาแนวนะคะ ค่าซ่อมราคา สองพันห้าร้อย เนี่ย ถ้าแบบว่าค่าซ่อมประมาณสักพันหรือพันห้าอะไรเงี้ยจอยจะยอมเสียนะอุ้ยสองพันห้าร้อย ก็เลยคิดว่าโอ้พอกลับมาที่ที่อเมริกาก็เลยเอามาขายกระเป๋าตัวนี้จอยซื้อที่เมืองไทยนะคะ แล้วล่าสุดเนี่ยจอยกลับไปเมืองไทยมาก็เลยหิ้วกลับมาด้วย จะแกะให้ดูว่าคือรุ่นไหนนะคะเออ อันนี้เป็นกระเป๋าสตางค์นะคะ เวลาจอยซื้อมาเนี่ยได้มาพร้อมกล่องอ่าแกะออกมานี่ได้มาพร้อมกล่องแต่ว่าเขาอ่ะไม่มีถุงให้ไม่ไม่มีตัว ตัวนี้ค่ะตัวตัวกระเป๋าผ้านะคะที่ที่จะเก็บกระเป๋านั่นเองนะคะจอยก็เลยสั่งซื้อสั่งซื้อใน Poshmark ต่างหากนะคะ เฉพาะตัวกระเป๋าเนี่ยแปดเหรียญค่าขนส่งเก้าเหรียญนะจอยเสียสิบเจ็ดเหรียญก็คือเกือบหกร้อยบาทอะเฉพาะตัวกระเป๋าผ้าด้านนอกนะคะเพราะว่าจอยมีความรู้สึกว่าถ้าเวลาเราขายของเนี่ยถ้ามีอะไรที่เป็น full set อะค่ะก็ประมาณว่ามีกล่องมีถุงผ้าหรือมีใบเสร็จอะไรเงี้ยง่ายต่อการขายนะคะจอยก็เลยลงทุนซื้อเอ่อตัวกระเป๋าผ้ามาเพิ่งซื้อได้ประมาณเมื่อ สองสาม วันเองนะคะแล้วก็ขายได้เลยนะคะปกติโพสต์ไปก็ประมาณสักแบบอาทิตย์หนึ่งจะกลับมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะใช่ไหมคือโพสต์ไปเนี่ย อาทิตย์หนึ่งไหมกลับมา กลับมาเกือบสองอาทิตย์แล้วสิเออกลับมาสองอาทิตย์ก็โพสต์ไปประมาณสองอาทิตย์ก็ยังขายไม่ได้นะคะเพิ่งจะมาขายได้เพราะว่ามีถุงผ้านั่นเองเป็นรุ่นซาร่านะคะอ่านี่เป็นแบบนี้กระเป๋าตังค์ใบนี้นะเป็นกระเป๋าตังค์ใบแรกเลยที่จอยเริ่มซื้อเอ่อออนไลน์ในเมืองไทยนะคะตอนเราเริ่มซื้อแรกๆเนี่ยเราก็ไม่ค่อยมีความความรู้เท่าไหร่มีแต่ความคิดว่าอุ้ยอยากได้อยากได้อยากได้กระเป๋าสตางค์แต่ว่าไม่อยากจะซื้อของใหม่เพราะว่าของใหม่ราคาค่อนข้างแพงเลยตอนนี้ก็ของใหม่นี่อาจจะแบบ สองหมื่นแปดพัน หรือ สามหมื่น นะคะตอนมีความคิดว่า จอยซื้อมือสองพอนะคะ คือใช้ช้ากว่าคนอื่นเขา แต่ว่าเราก็ยังได้ใช้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ ราคากระเป๋าหลุยอะราคาแบบกระโดดขึ้นแพงมากๆเลยนะคะ แล้วที่จอยเลือกใช้หลุยเนี่ยเพราะว่าราคาไม่มีตก เหมือนจอยซื้อมาใช้ตอนนี้นะคะ อีกห้าปีอีกหนึ่งปีอีกสิบปีข้างหน้าเนี่ยจอยเอามาขายนะคะ เราก็ยังเหลือกำไรใส่ในกระเป๋า แถมเราได้ใช้ฟรีด้วยนะคะ อันนี้คือจากประสบการณ์ของจอยนะ ที่จอยขายกระเป๋าของจอยไปหลายๆใบนะคะ ก็เลยอันนี้แหละเป็นประสบการณ์ของจอย จอยก็เลยซื้อตะหลุยแล้วนี้เป็นใบแรกนะคะ ก็คือไม่มีการต่อรองราคาแม่ค้าด้วยนะ ซื้อเลยนะ ความอยากได้ด้วยความอยากได้แล้วคิดว่าราคาไม่แพงเกินไป ถ้าจอยจำไม่ผิดจอยซื้อแค่ หกพันแปดร้อย เองนะ หกพันแปดร้อย ได้กระเป๋าสตางค์หลุยพร้อมกล่องด้วย ซื้อเลยไม่ตัดสินใจนานเลยค่ะ ก็เลยเลือกซื้อมา ซื้อมาในขณะที่แบบ อย่างที่บอกเป็นใบแรกที่ซื้อนะคะ ที่จอยซื้อมือสองปกติจอยก็จะซื้อมือหนึ่งมาตลอดเนาะ พอเรามาซื้อมือสองเนี่ยโอเค แม่ค้าเขาว่ายังไง แล้วก็ว่าตามนั้นว่าเขาบอกว่าเขาใช้ดี เขาใช้ดี เขาใช้ถนอมนะคะ แต่พอเรามาเห็นตัวกระเป๋าแล้วเนี่ย มันไม่ได้เป็นไปอย่างที่เขาบอกนะคะ กลับไปเมืองไทยอ่ะก็เลยได้ไปเอาใบนี้มาเนี่ยค่ะ ก็คือจริงๆแล้วอ่ะเขาใช้ค่อนข้างเยอะเลยนะ คือสีไม่แน่ใจจะเห็นไหม สีกระเป๋าช่วงนี้ค่ะ สีมันเฟดแล้วอะค่ะ คือสีมันจางตรงโลโก้เนี่ยคือจางออกไปนะคะ ตรงนี้แล้ว กระเป๋าเนี่ยเขาใช้ไปนานๆใช่ไหมคะ ตรงเนี้ยมัน มันแบะออกมาค่ะ เนี่ยมันแบะออกมาประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีตรงนี้นิดนึงเป็นรอยแบบว่ารอยถลอกนิดนึงจากการใช้นะคะ แต่ว่าเอาง่ายๆ คือขอให้เป็นของแท้ละกัน เพราะว่าการซื้อขายออนไลน์กลัวมากๆเลยนะคะ กลัวได้ของปลอมมานะ เนี่ยค่ะ รุ่นก็จะเป็นประมาณนี้ คือจอยดูในกระเป๋าเนี่ยก็โอเค นะ คือติงตรงที่ว่าตรงเนี้ยคือสีมันเฟดอะค่ะ แม่ค้าเขาไม่บอก แล้วตรงเนี้ยมันกระเดิด มันกระเดิดมันแบะออกมาเยอะเลย เพราะว่าถ้าซื้อของใหม่เนี่ย คือถ้าคนเขาใช้ถนอมจริงค่ะ มันจะไม่ มันจะไม่ออกมาแบบนี้ เขาน่าจะใช้รุนแรงใช้จริงจังจริงนะคะ แล้วก็ตรงรอยพับเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นเนี่ย เป็นรอยเยอะ เยอะมาก เพราะว่าด้วยตามสภาพปีกระเป๋าก็ต้องเข้าใจ เพราะว่าเราซื้อกระเป๋ามือสองใช่ไหมคะ ถ้าเราซื้อปีนานขึ้นนานขึ้นเนี่ย เออรุ่นนี้ใบศูนย์เก้าเลย ปี สองพันเก้าร้อย เลยนะคะ ก็แบบสิบกว่าปีนะคะ สิบกว่าปีอยู่สภาพในสภาพนี้ก็ยังถือว่าโอเคนะ แล้วอย่างที่จอยบอกว่าเขาใช้เอ่อ bubble wrap มาใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ คือ คือยาแนวเนี่ยมันละลายอ่ะ ไม่ จอยไม่แน่ใจจะเห็นไหม คือมันจะมีความเหนียวปกติยาแนวจะต้องไม่เหนียวนะคะ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยเป็นลาย นี่ค่ะเป็นลายของตัว bubble นะคะที่ wrap กระเป๋าไว้คือจอยก็ไม่รู้นะว่าตอนที่เขาส่งมาเขา wrap bubble มาค่ะเพื่อนเขาก็เก็บรักษาไว้ให้อย่างดีเอาไว้ให้ในกล่องนะคะแต่ด้วยด้วยเมืองไทยอากาศร้อนนะคะแล้วห้องเขาก็อาจจะร้อนนะคะก็เลยทำให้แบบตัวตัว bubble ค่ะตัวยาแนวตรงนี้มันละลายอย่างที่บอกตอนจอยเห็นกระเป๋าว่าจอยเสียดายเลยอะเพราะว่าตอนที่เขาส่งรูปส่งรูปให้ดูอะค่ะกระเป๋ามันไม่มีปัญหาแต่ว่าเราก็ไม่โทษเพื่อนนะคะเพราะว่าเขาก็ไม่ทราบเขาก็ไม่ทราบจอยก็ไม่ทราบเหมือนกันนะจอยก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ก็ไม่เป็นไรก็อย่างที่บอกว่า ตอนแรกว่าจะซื้อมาใช้ก็เลยไม่ใช้นะก็เลยขายก็เลยขายได้อันนี้จอยบอกราคาให้เลยนะจอยซื้อมา หกพันแปดร้อย ใช่ไหม หกพันแปดร้อย เนี่ยจอยเสียค่าค่าตัวผ้าอันนี้ค่ะอีกหกร้อยมาซื้อที่ Poshmark นะคะถ้าใครอยู่เมืองนอกและอยู่ในอเมริกาเนี่ยแล้วถ้าตัวเองมีกระเป๋าเนี่ยไม่อยากเก็บไว้ในกล่องหรืออะไรเงี้ยให้แนะนำซื้อผ้าคือยังไงเก็บในถุงผ้ามันก็ยังช่วยป้องกันแล้วก็เก็บในกล่องอีกทีนึงนะคะจอยซื้ออันนี้มาซื้อมาแค่แปดเหรียญแต่ตอนนี้ Poshmark ค่าขนส่งเก้าเหรียญก็เกือบหกร้อยบาทนะไม่ว่าจะเป็นกล่องเป็นถุงเป็นถุงผ้าสามารถหาซื้อได้ใน Poshmark ราคาจะถูกกว่าใน Ebay แล้วก็มีคนขายเยอะมากที่เขามาขายอ่ะ หมายถึงว่าเขาซื้อกระเป๋ามาใช้ใช่ไหมคะเขาใช้กระเป๋าแล้วตัวถุงกับตัวกล่องอ่ะเขาก็เอามาขายเนาะกล่องเนี่ยจอยก็โหยซื้อมาแบบแพงมากเลยนะแบบพันพันกว่าบาทพันห้าเงี้ยพันห้าสองพันซื้อกล่องมาเก็บกระเป๋านะคะเพราะว่าจอยขายกระเป๋าด้วยกระเป๋าที่จอยซื้อมาจากเมืองไทยเนี่ยบางรุ่นเนี่ยจอยไม่มีกล่องมาใช่ไหมเพราะว่าค่าขนส่งค่อนข้างแพงนะคะจอยก็มาหาซื้อกล่องที่นี่อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะถ้าใครซื้อขายกระเป๋าแบรนด์เนมแล้วแค่แค่มีตัวกระเป๋าไม่มีกล่องไม่มีถุงผ้าจอยแนะนำนะคะให้ไปซื้อใน Poshmark แล้วเอามาขายคู่กันเนี่ยเราจะขายได้เร็วและได้ราคามากกว่าอันนี้จอยเพิ่งเรียนรู้นะจอยเพิ่งเรียนรู้เมื่อตอนขายกระเป๋าครั้งล่าสุดนี้เองว่าพอเรามีกล่องมีถุงผ้ามีใบเสร็จทุกอย่างแล้วเนี่ยขายง่ายมากขายง่ายขายได้เร็วและขายได้ราคามากขึ้นนะคะกระเป๋าใบนี้จอยก็เลยไปซื้อตัวผ้าอย่างนี้มานะอย่างที่บอกว่าโอ้ลืมไปซื้อมา หกพันแปดร้อย กระเป๋าหกร้อยจอยขายไปสามร้อยยี่สิบห้าเหรียญแต่อย่าลืมนะคะว่าจอยขายใน Ebay เนี่ยจอยต้องเสียอีกประมาณสัก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะก็บวกลบคูณหารไปแล้วกันจริงๆได้กำไรน้อยนิดมากแต่ไม่เป็นไรดีใจว่าได้ขายแล้วกันนะใบนี้เพราะว่าเออสินค้ามีตำหนิเนี่ยจอยก็ไม่อยากใช้ไม่อยากใช้แล้วก็ไม่อยากเก็บเอาไว้ถ้าพอขายได้เนี่ยจอยก็เลยขายนะจริงๆเมื่อวานขายได้อีกใบหนึ่งด้วยนะเมื่อวานขายได้อีกใบหนึ่งดีใจมากเลยใบนั้นออกไปเพราะว่าใบนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างมีตำหนินะตอนที่จอยซื้อกระเป๋าเนี่ยเราก็ไม่ได้คิดเยอะเนาะเราคิดแต่ว่าหาสินค้าในราคาที่ถูกนะคะในในราคาที่ถูกเพื่อที่เราจะได้ซื้อมาทำกำไรได้เยอะๆแต่จริงๆอ่ะอย่ามองแต่สินค้าถูกแนะนำให้เลือกสินค้า ที่เออสภาพยังดีอยู่ตำหนิน้อยที่สุดแล้วจะขายได้เร็วขายได้ราคา ยิ่งมีอุปกรณ์ครบเป็น full set อย่างที่จอยบอกยิ่งจะขายได้ราคานะ โอเค อันนี้คือกระเป๋าหลุยที่จอยขายได้วันนี้เดี๋ยวเราจะออกไปส่งของกันจอยนัดเขาไว้ที่ ซี วี เอส นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเขาอยู่ไม่ไกล เขาจะขับรถมาเอานั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปส่งของกัน
ส่งกระเป๋ามาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ใน ซี วี เอส นะคะ จะมาซื้อยาคอลลาเจน
Take this or not take this?
ที่อเมริกาสามารถมาเอ่อวัคซีนได้เลย เดี๋ยวจอจะต้องเอ่อออนไลน์นะคะ เนี่ยค่ะ ที่นี่เขามีไฟเซอร์นะ ต้องจองออนไลน์เท่านั้น แล้วก็มาสามารถฉีดที่นี่ได้เลยวัคซีนนะคะ ในนี้ก็คือ ซี วี เอส นั่นเอง คล้ายๆกับวสันต์บ้านเราอะค่ะ เนาะ คือขายทุกอย่าง สามีกำลังเลือกของ
Mm.
for you
Oh, you always have to buy my buying of it.
อ่า ที่นี่ดีนะ ก็ต้องซื้อตอนที่ลดราคาค่ะ ก็จะราคาถูก แต่ก็ต้องมีบัตรของ ซี วี เอส ด้วยนะ ถึงจะได้ลดราคา นี่ ลดราคา เอ็ม เอ็ม นี่ big bag เลยค่ะ สิบหกเหรียญ เข้า ซี วี เอส เสร็จแล้ว ตอนนี้กลับบ้านแล้วค่ะ สามีไม่ยอมเข้ากล้อง เดินหนีตลอด ไปค่ะกลับบ้านกัน
กลับมาแล้วนะคะ อยากจะบอกว่าคนที่มาเอาเนี่ยเขาเป็นผู้ชายนะคะ เขาซื้อให้ภรรยาเขาเขาบอกว่าภรรยาเขาเนี่ยมีกระเป๋าใบใหญ่ แต่ว่าไม่มีกระเป๋าสตางค์นะคะ เขาก็เลยซื้อให้เออภรรยาเขานะคะในช่วงวันคริสต์มาสนะคะ ก็น่ารักมากเลย แล้วมีการถามจอยด้วยนะว่า อันเนี้ยมันเป็นของจริงใช่ไหมจะบอกว่าใช่เป็นของจริงจะบอกว่าจอยไม่ไม่ขายของปลอมนะคะ ก็บอกเขาก็เขามาจอดรถปุ๊บก็ยื่นของให้แล้วก็เสร็จเลยนะคะ ก็คือง่ายมากๆเลยนะ พอหลังจากนั้นเนี่ยจอยก็แวะไป ซี วี เอส นะคะ ไปซื้อของซื้อของเสร็จก็กลับมาบ้านแล้วก็แอบแอบทำเล็บค่ะ ทำเล็บคือมีเวลาแป๊บหนึ่งนะคะ ก็คือจะช่วงคริสต์มาสแล้ว ก็ขอทำเล็บสีแดงนิดนึง อันนี้ก็คือทำเองนะ อันนี้เป็นเล็บเจลอย่างที่บอกว่าจอยเคยเคยเคยทำงานร้านเล็บมาก่อนนะคะ ก็เลยสามารถ paint เล็บเจลเองได้นั่นเองนะ อ่ะโอเค ก่อนจะจบคลิปนะคะ อย่างที่จอยบอกว่าเออตั้งแต่จอยกลับมาจอยขายกระเป๋าหลุยได้ทั้งหมดสามใบนะคะ ก็คือใบเป็นใบเออเออกระเป๋าสตางค์รุ่นซาร่านะคะ ที่โชว์ให้ดูนะคะ แล้วถ้าใครได้ดูคลิปของจอยเมื่อคลิปคราวที่แล้วคลิปก่อนนะคะ จะเห็นว่าจอยเนี่ยโชว์กระเป๋าหลุยนะคะ ที่จอยขายได้นะคะ เดี๋ยวจอยขึ้นรูปให้ดูนะคะ หรือไม่ใครอยากจะย้อนไปดู คลิปเก่าก็ได้นะคะ เดี๋ยวจอยเอ่อติดลิงก์ไว้ให้นะ รุ่นคราวก่อนที่ขายไปน่ะเป็น แอล วี Double Six นะคะ ขายไป หนึ่ง พันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญนะ มานั่งคิดอีกที เอ๊ะ เราขายถูกไปไหม เพราะว่าลองไปย้อนดูอ่ะ ก็มีคนขายได้ราคามากกว่านี้แบบว่า หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญหรือ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญนะคะ จอยคิดว่าจอยขายราคากลางๆนะคะ ถ้าโดนหักภาษีแล้วอะไรเงี้ย ก็เหลือไม่เท่าไหร่เองนะคะ แต่ก็ตอนที่ขายก็อย่างที่บอกเนาะว่าขายไปเนี่ยเพราะว่ารู้สึกว่าซื้อมาแล้วไม่ชอบ พอลองใช้แล้วน่ะไม่ชอบคือไม่คุ้มกับราคาที่จอยเสียไป แต่แต่นิดนึงพอรู้ว่าตัวเองขายได้ใช่ป่ะ แล้วพอดีจอยกำลังจะมีญาติมาหาที่บอสตันใช่ไหมคะ แล้วไปหาเจอออนไลน์มีร้านหนึ่งเขามีสินค้า แต่ว่าราคาเนี่ยก็แพงกว่าคราวก่อนที่จอยซื้อนะคะ แต่คิดว่าเราซื้อมาขายนะคะ ก็ฝากเขาอีก ฝากเขาซื้อเอากลับมาอีกนะคะ เดี๋ยวยังไงถ้าได้กระเป๋าแล้วเดี๋ยวจอยเอามารีวิวให้ดูนะคะ ว่ากระเป๋า ใบที่สองที่จอยซื้อมาเนี่ยจะสภาพเป็นยังไงนะ แต่ว่าอันนี้มาก็มีพร้อมกล่องมีอะไรหมดเลย ติดอย่างเดียวคือไม่มีใบเสร็จนะคะ ไม่มีใบเสร็จก็ไม่เป็นไร จอยคิดว่าจอยขายได้นะคะ เพราะว่ากระเป๋าสภาพดีเลยนะคะ โอเค ก็รุ่น double zip นะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญ แล้วเมื่อวานนี้ที่จอยบอกว่าจอยขายได้ ขายได้แต่จอยไม่มีเวลารีวิวให้ดูนะคะ เพราะว่าพอเขาซื้อปุ๊บเนี่ยจอยก็รีบแพ็คใส่กล่อง แล้วก็รีบเอาไปส่งไปรษณีย์เลยนะคะ ก็เลยไม่ได้มีเวลาที่จะโชว์ให้ดูนะคะ อีกใบหนึ่งเดี๋ยวขึ้นให้ดูนะคะ อันนี้เป็น แอล วี นะคะ เป็นวินเทจนะคะ เพราะว่าปี สองพันสิบ ปี สองพันสิบ คือเก่ามากนะคะ เป็นรุ่น Palermo นั่นเอง รุ่นนี้ดีคือสามารถถือได้หรือไม่ก็สะพายก็ได้ รุ่นนี้จอยมีสองใบนะ คือใบแรกซื้อมา ตั้งใจว่าจะใช้เองไง แล้วไปเจออีกใบหนึ่งคือราคาถูกมาก ไปเจออีกใบหนึ่งคือราคาถูกกว่าที่จอยซื้อใบแรกเยอะเลยนะคะ ก็ซื้อมาอีกใบหนึ่งนะ อย่างที่ต้นคลิปจอยบอกนะคะ เวลาเราเลือกซื้อกระเป๋าเนี่ย พยายามเลือกซื้อกระเป๋าที่ไม่มีตำหนิ ยิ่งให้ดูใหม่เท่าไหร่ยิ่งดีนะคะ แต่ด้วยเราติดว่าเราอยากซื้อสินค้าในราคาถูกเพื่อเอามาขายได้กำไรเยอะๆนะคะ แต่พอมาเห็นเออสภาพกระเป๋าแล้วเนี่ย คือมีตำหนิค่อนข้างเยอะ แล้วก็กระเป๋าดูเก่า รุ่นนี้มีข้อเสียตรงที่ว่าช่วงที่เป็นสายสะพายค่ะ ช่วงด้านข้างเกาะเกาะสายสะพายค่ะ คือใช้ไปนานๆเนี่ยเนาะ ด้วยตามสภาพด้วยอายุการใช้งานด้วยตัวหนังอะค่ะ จะเริ่มปริออกข้างๆนั่นเอง เป็นทั้งสองใบเลย ตอนแรกจอยว่าจอยจะเก็บไว้ใช้ใบหนึ่งนะคะ แต่พอลองใช้แล้วเนี่ยชอบชอบทรงชอบอะไรหมดหมดเลยนะ ติดอย่างเดียวตรงที่อย่างที่บอกอะค่ะ ว่าว่าว่าหูมันเริ่มปรินะคะ จอยก็เลยไม่ได้เก็บไว้ใช้ ก็เลยขายทั้งสองใบเลย ตอนนี้ขายไปแล้วหนึ่งใบนะคะ เหลืออีกหนึ่งใบ เดี๋ยวยังไงมารอดูกันนะคะ ว่าเมื่อไหร่จอยจะขายได้อีกนะคะ โอเค กระเป๋าที่ขายได้วันนี้เออใบที่เป็น double zip อะค่ะ ขายได้ใน Poshmark นะคะ ส่วนรุ่น Palermo กับ Zara นะคะ ก็ขายได้ใน Ebay ถ้าขายได้ใน Poshmark เนี่ย เสีย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เสีย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับทาง Poshmark นะคะ ถ้าขายได้ใน Ebay เนี่ยเสียเออประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และถ้ากระเป๋าเนี่ยราคาเกิน ห้าร้อย เหรียญขึ้นไปนะคะ จะต้องส่งไปให้กับเออเขาเขาจะมีศูนย์นะคะ หมายถึงเขาเรียกว่าไงอะ ทาง Ebay แล้วก็ Poshmark ค่ะ เขาจะมีให้ตรวจสอบกระเป๋าก่อน ถ้าเกิน ห้าร้อย เหรียญนะคะ จะต้องกระเป๋าส่งกระเป๋าเนี่ยไปตรวจสอบก่อน ถ้ากระเป๋าเป็นของจริงอะค่ะ เขาถึงจะส่งสินค้าไปให้ลูกค้าอีกทีหนึ่ง ถ้าเป็นของปลอมเขาก็จะส่งกลับมาให้จอยนะคะ แต่ว่าจอยมั่นใจว่ากระเป๋าจอยเป็นของแท้ เพราะว่ากระเป๋าทุกใบเนี่ยจอยส่งไปเช็คเอาใบการันตีก่อน ถ้าไม่มีใบเสร็จนะคะ จอยส่งไปเช็คการันตีก่อนเพื่อความมั่นใจของจอยเองด้วย แล้วก็เพื่อความมั่นใจให้กับลูกค้าด้วยเวลาที่ซื้อกระเป๋าในร้านของจอย และที่สำคัญเวลาส่งคาโก้มาเนี่ย ถ้ามันไม่มีใบเสร็จอ่ะเขาไม่รับ เขาไม่รับส่ง เขาบอกว่ามันต้องมีใบยืนยันการันตีให้เขานะคะ เขาถึงจะเอาสินค้าเข้ามาให้จอยได้นะคะ ก็เป็น คาโก้ที่จอยใช้ประจำนะคะ จอยก็โอเค เพราะว่าเพื่อความสบายใจของจอยเองด้วยนะคะ จอยก็เลยส่งกระเป๋าไปยืนยันเพื่อได้ใบการันตีมานะคะ ก็อันนี้แหละเป็นเออภายในสองอาทิตย์เนาะ ภายในสองอาทิตย์ที่จอยขายกระเป๋าหลุยได้สามใบนะคะ ตอนนี้จอยก็มีเหลืออีกสามใบที่อยากจะขายนะคะ มีเหลืออีกสามใบที่อยากจะขาย แต่ว่านอกนั้นเนี่ยจะเก็บไว้ใช้เองก่อน เบื่อเมื่อไหร่ถึงจะขายนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงถ้าจอยได้กระเป๋าอีกใบหนึ่งมาแล้ว เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะคะ อันนี้ติดค้างเอาไว้ก่อน ยังไงก็ติดตามดูคลิปจอยนะคะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่เฝ้ารอดูคลิปนะคะ เดี๋ยวยังไงติดตามคลิปหน้าเนี่ยจะพาไปช้อปปิ้งนะคะ ร้านมือสองนะคะ แล้วยังไงเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ